อุ้ยผู้ใดอยากไปเล่นกับอ้ายละบาดนี่
โอ้ยว่าไปดอกเจ้าของเรียนนี่นี่
อ้ายเล่นของไงอ้ายเล่น อะไรเอาอะไรโอ้ยแม่ถือให้ครับ จะเอากล่องอาคาตากล่องไปตั้งในน้ำ
บ่บ่ดอก จับ มาลอยมาเร็วเป่าเนี่ย
อุดอ้ายไปเล่นอันใหญ่แล้วพุ่น พุ่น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 
เป่า เป่าเป่า
เอ้ยบ่ทัน
เอาอะไรมาเอาเลย
เล่นอันใหญ่ ว้าย
ลอยมา เนี่ย มันจับลอยอย่างเงี้ย
เอ้ยแม่ไปเอารองเท้าก่อน
รู้ว่าเรียนผู้เดียวสิอยู่กัน มันเลิกแล้วน้องไปนำบ่ได้ เนี่ยสไลเดอร์อยู่ดีก็มีว่า มา ไปน้ำเอาลอยน้ำไปลอยน้ำ ลอยน้ำไปลอยน้ำ ลอยน้ำ ลอยน้ำไปลอยน้ำไป ลอยน้ำไปหมุนหมุนหาลอยน้ำ ไปลอยน้ำ พูดแล้วลอยน้ำเนี่ย
จะลูกสำลักน้ำ
แน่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  มันที่หา
เขามันมาขึ้น
โอ้วิ่นว่าไปเรียนนอนๆว่างันนี่
โอ้ยมันไปหาเหรียญนั่นปุ่น เจ้าของวิ่ง โอ้ยไปเรียนนั่นที่มันมีพวกเพื่อนลอยน้ำลอยน้ำลอยน้ำ ลอยน้ำเลย
โอ้ยเบิ่งไอาย
เพื่อนเขาเรียนน้ำบอกเขามา กินแหงว่า พวก มันต้องยิงเรื่องมันยิงล่าง
ว่าอยู่ข้างล่างก็
จับลูก
เอาต้องปล่อยลงมาเลยผู้เดียวมันลงได้อยู่เอามันดังกันเด้อ
อย่าจับดี
แย่น้ำถึงมันไหลเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลุกน้ำได้แล้ว
นั่งลงนั่งลง
ไปเลย
ไป
ๆอย่าให้จมน้ำเด้อ <laughs> กระดื่มเอา <laughs> อังเปากันก็ดึบเอา
ไม่ได้อะไรลง
เจ้าว่าเป็นได้บาดเลย
เด็กๆมีความ โอ้ยเขากำเนียเดี๋ยวคนพาขึ้นพาลง
อันชูชีพคือหลวมแท้
มันสลาบ่แม่นละมันมีเงินอยู่แขนอยู่ มันมีน้ำ พูนซ้ายไงผมจังมวน
เป่าเปียกน้ำมันคือหนาคือยาแค่ หนาคือยาแห้งเอาบ่มีไผอยู่กับลูกจักคนเลยบาดนี้ มึงผัว ว้าย อายไปใช่บัดนี้อายไปอันใหญ่
จะหัดลอยน้ำ ต่อ หัดลอยน้ำเร็ว
ว้าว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 เก่งจังเลย
หัดลอยน้ำเรื่องง่ายน้ำนี่เอางาลงจ้ะ เออมันจะ
เดี๋ยวสำลักน้ำเด้
ผมลง เออน้ำนี่เข้าไป เริ่มเรียนเป็นเลย
รอบที่สองครั้งที่สอง ครับว่าไงครับไม่ต้องเอาเดี๋ยวขาตั้งกล้องเดี๋ยวแม่เอาให้อึ๊บ หุยแม่บ่ลงดอกบักลาเลยโลด
นี่น้ำไม่แสบตา
บักลาเล่นโลดลาเล่นโลดมันยังคือจะเอาแม่ลง
มาพี่เร็วมาพี่เร็ว
ไปหาพ่อไป
เอา มาลอยมาเออลอยมา ลอยน้ำ มาลอยมา
คือเก่งแท้
ลอยมาเร็วเอาคือบ่ลอย ลอยต้องลอยน้ำลอยน้ำ พูดอ่ะพูดอ่ะ มันลอยเดี๋ยวมันลอยเดี๋ยว
เป็นยัง เช็ดเออเช็ดออกให้เลย
เอา
พูดอะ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 
ดีป่ะ
One two three go เร็ว One two three เย้เอา
เดี๋ยวนี้นี่ เอาพี่ เราลงมา โอ้สายฟ้อนที่มีสายเงี้ยที่หลายเหรอ สาย เดี๋ยวไป แต่ว่าดีถือข้อลิ้นล่างเชื้อโรคตายไปเลย แต่มันแหละ
อ๋อ
โดนมันแหละ
อย่าง
ให้ผ้าขึ้นสิ
เมื่อมีโดนนี่ที่อย่างนี้
อะไร
แล้วมีน้ำปล่อยน้ำนี่เลย
เอาพอไหวนี้บัดนี้
เออลอยมาลอยมาวู้คือเก่งเหรอวะวู้
โอ้ยปะโทโทปะโทปะโทเก่งแท้
คือจังไหวน้ำน้ำ เอ้ย เอ้ยเอาลอยไปลอยไป ลอยไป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 เอ้ยลอยไปจับ พอได้สร้างเหนียวมันกินอยู่บ่ ทำแมง
กินบ่กินอีหยัง
หาน้ำโคก น้ำโคกอีกเยอะอยู่
เด้แม่ซื้อมาให้แล้วน้ำโคกนะ
ขนมปังก็นี่
เขาเจ้ามีโอ้เอ้ย
ปัง
เขาเจ้ามีพิซซ่าขายเอาบ่
มีแต่พิซซ่าเลยมันมี เอาว่ามีแต่พิซซ่า กินอยู่บ่ กินอยู่ บอกคนเยอะหน้าห้องบอกเลย
อ้อมบอกเขาเจ้าแล้วเด้ บ่บ่พะนะ บักหลาคือตากแดดแท้ลูก
มาพี่มาเขาห่ม
เออเอ้ย ไปไป อือ
แสบตาเด้อน้ำเขาลิ้นเขาตา ที่ให้ออกดีขนาดนี้หนึ่งเลย
โอ้ยพอมันจะเป็นนักเกียรติ
บัวย่างไป สั่งบนนี้บ่ บ่ค่อยแซ่บไว้ที่
ไปเรียนบาดนีลงมาแล้ว
จะไปซื้อไก่ป๊อกแรงกินกันเลย เลยซื้อไปเข้า ก็อย่ามาอ้วนเลยไปด้วยกัน นี่น้ำนี่เด้น้ำนี่ห้องละ
ครับคือสิให้แม่อุ้มเอา
แม่งไม่อยากเล่น มาดิ ที่ไปใส่
สิขึ้นสไลเดอร์แล้วดิ
มามามาอย่าพาไปมา มาอย่าพาไปหาไปมา มาขึ้นหลังเร็วขี่หลัง
ไปขี่หลังให้พ่อพาขี่หลังไป
มาขี่หลัง มาขี่หลัง ไปบ่
บัวพะนะ
ไปเล่นซะในเดิมไหม
บัว <laughs> บัวพะนะ มันหยัง
โทรศัพท์ไม่ได้ตกน้ำหรือ
ว่าสามมันสิตกน้ำ
มันห่อนนะ เออเล่นเนื้อละ
ไปเลย
บ่ค่อยอยากอยู่โดนเนี่ย
ที่โอ้ยกางเกงหลุด เอาให้พ่ออุ้มแม่อุ้มมาแม่
มาครับ น้ำวน ตอนพวกขยะ บะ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 เด้อ บื้อบื้อ
พี่จ๋าเอาบ่ดิอ้วนเอาบ่ เอาบ่
บัวบัว
บ่เอา
บื้อแบบบื้อ เอาก็ไปไกลมู่เถอะ มาพี่ ลอยมา ลอยมาลอยไหนลอยน่ะ ลอยมาเป็นละ เอ้ยรู้จักว่ายน้ำ ว่ายน้ำเป็น รู้จักส้มเท รู้จักส้มเทส้ม เออ
พูดจะแกล้งเขาก็เป็น
เปา
นั่นมาอีกแล้ว
มาพี่แล้ว มาว่ายน้ำแล้ว นี่แม่เปล่า ยังไงวะ
เสียงอีหยังคือ
โอ้แสบตา เออมันเป็นแสบตาตรงนั้นรูบ่ค่อยดีแสบตา แล้วเขาก็แสบ เขารู้เรื่อง
ตามันสิได้เศร้า เอาคือไปผู้เดียว เฮ้ยเดี๋ยวลูกสำลักน้ำพ่อนี่มัน
เลยที่ผิดค่ะ
เออทำไมมันดูมันไม่ safe เลย ถ้าเป็นยังไงทำไมจะเดินมาหาแม่ตลอดเลย
แสบตาแสบตา แสบบ่เจ้าพ่อ นี่มันมีอันนี้เปานี่นี่นี่เปา นี่นี่นี่เบิ่งอันนี้นี่ นี่ นี่ไป นี่นี่บ่ อืม นั่นดันน้ำ ถ่ายแล้ว
ถูกขับพ่อไปด้วยยกมือ <laughs> ยกมือถูกขับไปพ่อ อะไรอะลูก อะไร
ชุดมันเป็นยังไง มันหัดเข้าไป มันก็บ่หัดนะ
เอาถ่ายรูปให้มา
เป็นนี่ยังนี่
เป็นอย่างเสียวขาตั้งกล้อง
คือบ่ม่วน เป็นบ่ม่วนติ
เออเป็นอย่างลูก
สึกเดียวมันบ่เป็นหยัง
มันแสบตา
เสียตาแล้วมั้ง
ลองเอาขึ้นลองอุ้มขึ้นมั้ง
ก็พอมันเสียตา ผู้บ่คือฮ้อน
ไปไป
โอ้ มึงนะ เฮ็ดมัน
เสี่ยวแม่ลงน้ำ
เจ้าของต้องพาลูกเล่นแล้วบัด
เดี๋ยวแม่ไปจ่ายเงินเขาเจ้ากัน
ใจเงินอยู่
เอากันเดี๋ยวน้ำมันต้องเสียเงินเลย
มันเป็นหยังหรอ เป็นบ่ไหว
บ่ เฮาอย่าอันนั้น จ่ายโลด
ไปเลย มา มาลงมา
ครับ
ใจกันครับ
ฮะ
ใจกันเลยครับ ใจ
ไปไปไปเดี๋ยวแม่ลงด้วยเดี๋ยวให้พ่อไป
ปิดไปก่อนนั่นล่ะ
มาหาแม่
เออแล้วยุ่งกันสองคน
ไปมา เก่งจังเลย เอา เลยสำลักนะ เป็นเต่าเลยอังเต่า พ่อเป็นเต่าเลย เอาพ่อกับไอ้ายคือพ่อมาเล็ก
แสบตาครับ
เอา ที่หน้าไปแล้ว
อืม
เนี่ยเอาหนาไปมุดน้ำเนี่ย
ครับ
One two three one two three one two three go One two three go โอ้ ทำแม่พอยัง เรียนแนวมากไป ไปละ สายตาเลยขึ้นปะ ขึ้นปะขึ้นปะ